CCARC Podcast
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้นะคะก็มีเรื่องราวที่น้องๆอาจจะตั้งใจรอกันเลยทีเดียวนะคะ ว่าปีนี้ค่ะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะมีการรับสมัครเข้าศึกษาต่อยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พฤทธิ์สกุลช่างสัจไทยนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักทะเบียนและประมวลผลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาเล่าให้กันฟังนะคะว่าการรับสมัครคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในส่วนของระดับปริญญาตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์พฤทธิ์นะครับ
ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักทะเบียนและประมวลผลนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับมาพูดคุยนะครับ ให้ทางผู้ปกครองนะครับ หรือน้องๆนะครับ นักเรียนที่เตรียมตัวอยากจะมาเป็นลูกช้างมช.นะครับ ได้เห็นข้อมูลนะครับในเบื้องต้นนะครับ
อืม ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ได้มีแนวทางในเรื่องของการรับเข้าศึกษาต่อระดับป.ตรีสำหรับน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยปีนี้ยังไงกันบ้างคะ
ครับผมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เรามีทั้งหลักสูตรภาษาไทยและก็หลักสูตรนานาชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นหลักสูตรไทยเนี่ยทางมช.เองก็จะรับโดยช่องทางที่เราเรียกว่า TCAS นะครับ หรือของทปอ.
อืม ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเป็นหลักสูตรนานาชาตินะครับ ก็จะมีช่องทางที่มช.เนี่ยพัฒนาขึ้นเอง เราเรียกว่าเป็นช่องทาง iPass นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยหลักสูตรนานาชาติเนี่ยก็สามารถรับในช่องทาง TCAS ของทปอ.ได้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นทปอ.เนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ รอบนะครับ ส่วน iPass เราเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม รอบครับ
อืม ก็จะมีทั้งหลักสูตรที่เป็นในส่วนของภาษาไทยแล้วก็นานาชาติที่ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เตรียมรับไว้ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าให้นิดนึงนะคะว่าในส่วนของการแบ่งรับในแต่ละรอบในจำนวนรับทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็ถ้าเป็นโครงการที่ผ่าน TCAS นะครับ เรารับทั้งหมดประกาศรับไปนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่งนะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่ง
ครับผมภายใต้โครงการต่างๆเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบแปด โครงการ
โอ้เยอะเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ ในหนึ่งสาขาวิชาเนี่ยอาจจะรับหลายโครงการนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ถ้าเป็นของนานาชาติเนี่ยเราก็รับทั้งหมด สี่ ผ่านช่องทาง iPass เนี่ยเรารับทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่นั่งครับภายใต้สี่สิบสี่
อืม
โครงการครับ
ค่ะก็ทั้งหมดก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดรับนะคะน้องๆนักนักเรียนเนี่ยเข้ามาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันเยอะทีเดียวนะคะเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษานะคะสำหรับในส่วนของการแบ่งรับในแต่ละรอบค่ะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังโดยภาพรวมสักนิดนึงค่ะ
วันนี้คงจะมาเน้นเกี่ยวกับการรับผ่าน TCAS นะครับ ซึ่ง TCAS หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่ารอบที่หนึ่งรอบ Portfolio นะครับโดยที่ในรอบ Portfolio เนี่ยวันนี้นะครับในสำนักทะเบียนมช.เองเนี่ยเราได้ประกาศขึ้นที่หน้าเว็บแล้วนะครับว่ามีโครงการอะไรบ้างนะครับที่จะรับและก็มีจำนวนรับเท่าไหร่
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งซึ่งในส่วนของการรับสมัครเนี่ยก็จะรับสมัครตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลา
ค่ะ
นะครับถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะครับ
ค่ะ
โดยที่การรับในรอบที่หนึ่งแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยมช.เองจะแบ่งย่อยเป็นอีกสองส่วนนะครับเราเรียกว่ารอบ หนึ่งจุดหนึ่ง
อืม
รอบ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยก็คือน้องๆเนี่ยสะสมผลงานแล้วก็ทำผลงานนะครับนำเสนอผลงานทางสาขาวิชาก็จะพิจารณาจากผลงานที่น้องๆเนี่ยสะสมมา
ค่ะ
นะครับโดยทั่วไปก็จะเป็นผลงานที่อยู่ในระดับมัธยมปลายนะครับม สี่ ห้า หก ที่น้องๆมีผลงานนะครับซึ่งผลงานนั้นก็น่าจะตรงกับสาขาที่น้องจะสมัครอันเนี้ยมช.เรียกเป็นรอบ หนึ่งจุดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยมช.เองเพิ่มรอบเราเรียกว่ารอบ หนึ่งจุดสอง
อืม
นะครับในส่วนรอบ หนึ่งจุดสอง เนี่ยก็จะเป็นการเอาผลงานที่น้องเนี่ยสะสมมาแล้วก็มารวมกับคะแนนสอบด้วย
อืม
นะครับคะแนนสอบตรงนี้ก็เป็นคะแนนสอบที่ทางทปอ.จัดสอบขึ้นนะครับที่น้องๆน่าจะได้ยินชื่อมาละก็คือการสอบ ที แกป และที
ทีแกต
แพท
ทีแพท นั่นเองนะคะค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนของการรับสมัครก็คือจะเป็นข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดสอง ก็คือสมัครช่วงเดียวกันเลย
ช่วงเดียวกันใช่ครับ
อืม
โดยที่น้องๆไม่ต้องเลือกนะครับว่าจะหนึ่งจุดหนึ่ง
ค่ะ
หรือ หนึ่งจุดสอง ถ้าในโครงการไหนเนี่ยรับทั้งสองประเภทน้องสมัครแค่ในโครงการแล้วถ้าผลงานของน้องๆเนี่ยดีนะครับและจำนวนที่นั่งอยู่ในจำนวนที่ที่รับได้ทางสาขาวิชาก็จะประกาศรับเป็นผู้ผ่านในรอบ หนึ่งจุดหนึ่ง เลย
อืม
แต่ถ้าผลงานของน้องๆยังอาจจะยังดีไม่พอนะครับแล้วทางสาขารับแบบ หนึ่งจุดสอง ด้วยก็เดี๋ยวจะเอาคะแนนสอบเนี่ยมารวมผสมนะครับซึ่งบางโครงการเนี่ยอาจจะรับแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง คือพอร์ตอย่างเดียว
ค่ะ
บางโครงการอาจจะรับแบบพอร์ตบวกการสอบ หนึ่งจุดสอง อย่างเดียว
อืม
หรือหลายๆโครงการก็จะรับทั้งสองแบบเลยนะครับอันนี้น้องๆต้องดูในหน้าเว็บของสำนักทะเบียนนะครับว่าโครงการไหนรับแบบไหนจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ อืมแต่ว่าก็มีรายละเอียดให้น้องๆได้ศึกษาก่อนเนี่ย
นะครับ
ที่เว็บไซต์
ที่เว็บไซต์ถูกต้องเลยครับ
ค่ะ สำหรับในส่วนของจำนวนรับสักนิดนึงค่ะอาจารย์ TCAS รอบหนึ่ง รอบสะสมผลงานหรือว่า Portfolio เนี่ยนะคะ จำนวนรับเท่าไหร่คะ
ก็จำนวนรับนะครับจริงๆเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นอีกสองส่วนย่อยๆในนั้นนะครับก็คือเป็นการรับสมัครที่ผ่านเว็บของสำนักทะเบียนเอง
ค่ะ
นะครับแล้วบางโครงการเนี่ยจะเป็นการรับโดยตรงที่เว็บของคณะนะครับที่น้องๆสนใจนะครับซึ่งในรอบหนึ่งตรงนี้เนี่ยเราประกาศจำนวนรับไปที่ สามพันสี่ ร้อยห้าสิบสี่ ที่นั่งครับ
สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่นั่งนะคะค่ะ
ใช่ครับ โครงการทั้งหมดก็อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก โครงการ ภายใต้
อืม
ยี่สิบสอง ส่วนงานของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ค่ะ สำหรับในส่วนของจำนวนรับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่นั่งเนี่ยนะคะ อาจารย์ ก็คือจะเป็น เอ่อ ในส่วนของโครงการทั้งหมดที่ได้แจ้งไว้ อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังค่ะว่าโครงการที่เปิดรับเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ
ครับ ก็ถ้ารับโดยสำนักทะเบียนเองนะครับ ก็จะเป็นโครงการที่เราเรียกว่าเป็นแฟ้มสะสมผลงานนะครับ ตรง คือทุกอันเนี่ยจะต้องมีแฟ้มสะสมผลงานนะครับ
ค่ะ
แต่โครงการย่อยอันที่หนึ่งเนี่ยแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยก็จะรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที่นั่ง
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีโครงการที่น้องบางคนนะครับ มีทักษะความสามารถด้านกีฬานะครับ ในบางสาขาวิชาเนี่ยก็จะมีการรับด้วยนะครับ อันเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ที่นั่ง
ค่ะ
นะครับ แล้วมีโครงการนักเรียนที่มีผลการเรียนดีนะครับ อันเนี้ยก็อยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ที่นั่งนะครับ มีน้องๆที่เรียนอยู่ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ ในโรงเรียนกำกับของมหาวิทยาลัย หรือที่เรารู้จักว่าวมวเนี่ยนะครับ อันเนี้ยมีอยู่ ห้า ที่นั่ง มีโครงการเด็กดีมีที่เรียน ซึ่งอันนี้เนี่ยทางโรงเรียนจะต้องส่งชื่อมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที่นั่ง
ค่ะ
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองนะครับ เรายังให้ความสำคัญนะครับกับนักเรียนที่อาจจะเอ่อมีความพิการทางร่างกายบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เราก็มีโครงการตรงเนี้ยรับเข้ามาอีก ยี่สิบ ที่นั่งในรอบที่หนึ่งตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วที่เหลือก็จะเป็นโครงการพิเศษอื่นๆนะครับ อีกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ที่นั่ง ผู้มีความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นทางสำนักทะเบียนเองเราก็รับอยู่ที่ประมาณเกือบ สามพัน ที่นั่ง
ค่ะ
นะครับ ในส่วนของคณะเนี่ย คณะก็ดำเนินการประกาศและรับเองตรงนี้อยู่อีกประมาณ สามร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
อืม
นะครับ โดยภาพรวมทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ที่นั่งครับ
ค่ะ ก็จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบหก โครงการเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ
ใช่ครับ
ในส่วนของรายละเอียดที่น้องๆควรจะทราบค่ะ อาจารย์นอกเหนือจากเรื่องของจำนวนรับแล้วก็โครงการต่างๆแล้ว อาจารย์มีข้อมูลอะไรจะฝากถึงน้องๆในรอบของรอบที่หนึ่งรอบพอร์ตนี้ไหมคะ
ในส่วนของรอบพอร์ตนะครับ โดยชื่อแล้วก็เป็นแฟ้มสะสมผลงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่มีผลงานอยู่แล้ววันนี้นะครับ โดยข้อจำกัดเนี่ยโดยทั่วไปเราก็จะให้ส่งตัวพอร์ตเนี่ยอยู่ที่ สิบ หน้ากระดาษ เอ สี่
ค่ะ
นะครับ น้องก็จะรวบรวมพอร์ตเนี่ยอยู่ในไฟล์ทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องบางท่านเนี่ยมีผลงานเยอะมากนะครับ อาจจะต้องคัดเฉพาะที่เด็ดๆนะครับใส่เข้าไปในพอร์ตตรงนั้นนะครับ
อืม ค่ะไม่ต้องเอามาแบบทั้งหมดที่มีนะคะ
ใช่ เดี๋ยวมันจะเล็กมากและกรรมการจะอ่านไม่เห็นครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสวยงามจริงก็คือหนึ่งหน้าอาจจะมีสักสองชิ้น
ค่ะ
สองใบประกาศหรืออะไรเงี้ยครับ เพื่อให้กรรมการอ่านได้โดยง่าย และอาจจะมีการเขียนรายละเอียดอธิบายไว้ด้วยก็จะช่วยช่วยกรรมการในการอ่านนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยน้องๆอาจจะต้องดู ลึกลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะบางสาขาวิชาเนี่ยอาจจะมีการกำหนดว่าพอร์ตจะต้องเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อันนี้ต้องอ่านให้ชัดเจนด้วย
ต้องอ่านให้ชัดเจนเลยครับเพราะว่าน้องอาจจะส่งมาแล้วไม่ค่อยตรงกับที่สาขาประกาศ
นะคะ
ก็จะ
อืม
พลาดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของคะแนนที่จะสอบนะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราเนี่ยใช้คะแนนที่เราเรียกว่าเป็นคะแนน T-score ซึ่งคะแนน T-score เนี่ยตอนน้องไปสอบ ที แก ที แพ ของทปอเนี่ยก็จะได้คะแนนที่เรียกเป็นคะแนนดิบ แล้วก็คะแนน T-score มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราใช้คะแนน T-score ซึ่งถือว่าเป็นคะแนนมาตรฐาน
ค่ะ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องที่จะสอบด้วยเนี่ยก็คงต้องเตรียมตัวในการอ่านหนังสือนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในการสอบในการรับรอบพอร์ต เรามีการสอบสัมภาษณ์ด้วยนะครับ
อืม
เรามีการสอบสัมภาษณ์ด้วย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในการสอบสัมภาษณ์เนี่ยทางด้านวิชาการเราจะสอบวันที่สองธันวานะครับ อาจจะมีบางโครงการสอบแบบออนไลน์ด้วยนะครับ และบางโครงการก็อาจจะสอบแบบ
ค่ะ
onsite ซึ่งน้องๆอาจจะต้องติดตามนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โดยที่ในส่วนของการประกาศผู้มีสิทธิ์เข้าสอบสัมภาษณ์เนี่ยก็จะประกาศวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เมื่อน้องส่งพอร์ตเข้ามาทางกรรมการจะพิจารณานะครับ แล้ววันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ยก็จะประกาศว่าน้องคนไหนมีสิทธิ์มาสอบสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งสอบสัมภาษณ์ทางวิชาการจะเป็นวันที่สอง แต่ถ้าน้องๆสมัครในโครงการกีฬาด้วยก็จะมีการสอบทางด้านกีฬาในวันที่สามธันวา
อืม
นะครับ
ค่ะ ในส่วนของรายละเอียดก็ย้ำนะคะว่าให้น้องๆติดตามรายละเอียดกันได้ที่เว็บไซต์ของสำนักทะเบียนมช.นะคะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะก็มีกันทุกโครงการเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดในรอบหนึ่งนะคะ
ใช่
รอบ Portfolio นั่นเองค่ะ
ทีนี้ในในรอบหนึ่งเนี่ยตอนที่เราประกาศผลเนี่ยเราก็จะประกาศอยู่ทั้งหมดสามครั้ง
อืม
นะครับ โดยที่น้องๆเนี่ยนะครับในแบบ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่เป็น Port Only เนี่ยก็จะประกาศผลแล้วก็ให้ยืนยันสิทธิ์เนี่ยในวันที่
ค่ะ
สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ธันวาคม
ค่ะ
นะครับ พอเป็นแบบ หนึ่งจุดสอง ที่เอาคะแนนมาผสมด้วย หลังจากคะแนนออกหลังหลังปีใหม่นะครับ ทางมช.เองก็จะประมวลผล แล้วก็จะประกาศผลแล้วน้องๆเนี่ยต้องเข้ามายืนยันสิทธิ์ที่มช.เนี่ยก็คือ สิบหกถึงสิบเก้า มกราคม ปี หกเจ็ด
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีการประกาศครั้งที่สามนะครับ ก็จะประกาศผลวันที่ ยี่สิบหก มกรานะครับ แต่ครั้งที่สามเนี่ยน้องๆไม่ต้องมายืนยันสิทธิ์นะครับแล้วน้องๆที่ยืนยันสิทธิ์ที่มช.กับรอบกับครั้งที่สามที่เราถือว่าเป็นการยืนยันสิทธิ์อัตโนมัติเนี่ยมช.จะส่งเข้าไปในระบบทปอ.นะครับ แล้วสำคัญที่สุดนะครับ น้องๆต้องอย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจจะเรียนมช.ต้องไปยืนยันสิทธิ์ที่ทปอ.นะครับ ในวันที่หกและเจ็ดกุมภาพันธ์
อืม อันนี้ย้ำเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวของรอบที่หนึ่งรอบพอร์ต อาจารย์คะ น้องๆก็คงจะอยากทราบถึงเรื่องรอบอื่นๆด้วยค่ะ รอบสอง รอบสาม แล้วก็รอบสี่ เป็นยังไงกันบ้างคะ
รอบสองนะครับเราก็จะมีโครงการนะครับที่เราเรียกว่าโครงการโควต้าภาคเหนือจากโรงเรียนมัธยมในเขตพัฒนาภาคเหนือนะครับอันนี้เนี่ยเน้นคนภาคเหนือเลยนะครับในรอบสองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่
ค่ะ อืม
ห้าพันเจ็ดร้อย ที่นั่ง
ค่ะ
นะครับในส่วนของการสอบก็จะใช้คะแนนที่เราเรียกว่า A level ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวอาจจะได้หาโอกาสมาพูดคุยเชิงลึกให้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งการรับสมัครก็จะอยู่วันที่
ค่ะ
สิบสามถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ปีหน้านี้นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นรอบสอง สำหรับรอบสามนะคะ
รอบสามเนี่ยจะเป็นการดำเนินการผ่านทปอเองนะครับน้องๆก็จะไปสมัครที่ทปอได้โดยตรง
ค่ะ
นะครับส่วนรอบสี่นะครับอันนี้ต้องรอดูก่อนนะครับถ้าทั้งสามรอบแล้วจำนวนยังขาดอยู่ทางมช.อาจจะประกาศเพิ่ม
อืม
นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ทีนี้มาถึงในส่วนของคำถามที่น้องๆถามเข้ามากันค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะคะ ว่าถ้าหากว่าสอบได้แล้วในรอบนั้นๆ แต่ว่าอยากยื่นสอบในรอบต่อไปด้วยเนี่ย จะเป็นไปได้ไหมคะ
มันอยู่ที่การไปยืนยันสิทธิ์ในทปอหรือไม่นะครับถ้าในแต่ละรอบเนี่ยน้องๆเนี่ยนะครับยืนยันสิทธิ์ในระบบทปอแล้วน้องก็จะไม่สามารถไปในรอบถัดไปได้
อืม
นะครับอาทิเช่นน้องบอกรอบหนึ่งยืนยันสิทธิ์แล้วน้องก็จะสมัครรอบสองไม่ได้ยกเว้นแต่ว่าตอนรอบสองเนี่ยน้องไปสละสิทธิ์ตอนรอบหนึ่งน้องก็จะไปในรอบสามได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆยืนยันสิทธิ์ในระบบทปอจะไปต่อรอบถัดไปไม่ได้ครับ
อืม ค่ะ สำหรับในช่องทางกันบ้างค่ะ รายละเอียดที่อาจารย์ได้เล่ามาทั้งหมดเนี่ย แน่นอนเลยว่าจะต้องมีในส่วนของปลีกย่อยอีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว น้องๆติดตามได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างคะ
ก็อันแรกนะครับจะเป็นเว็บไซต์ของสำนักทะเบียนและประมวลผลมช.นะครับน้องๆเสิร์ชหาดูได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นเมนูที่ขึ้นว่าผู้สมัครเข้าศึกษาต่อนะครับหรือจะเป็น
ค่ะ
ยู อาร์ แอล เลยก็คือ admission นะครับแล้วก็ reg cmu ac th นะครับอันนี้นะครับทุกโครงการน้องสามารถค้นได้นะครับว่ารับอะไรเงื่อนไขเป็นอย่างไรจำนวนเท่าไหร่รวมถึงค่าเทอมด้วย
อืม
นะครับอันที่สองนะครับช่องทางที่จะเป็น two way ก็คือ Facebook
ค่ะ
นะครับ Facebook รับเข้าศึกษาปริญญาตรีเว้นวรรคมม้าชอช้างจุด
มช. นะคะ
มช. นั่นเองนะครับซึ่งน้องสามารถ
ค่ะ
inbox มาถามได้เลย
อืม
นะครับก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลก็จะพยายามตอบคำถามให้อย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายสักนิดนึงนะคะ อยากจะให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆที่กำลังจะสอบเข้าในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาค่ะ
ครับผมก็มช.เป็นสถาบันหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับเรามีบุคลากรที่พร้อมในการจัดการเรียนการสอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆนะครับสมัครเข้าเรียนที่มช.นะครับโดยที่ถ้าเป็นรอบพอร์ตในรอบหนึ่งเนี่ยก็คงจะขอฝากน้องๆว่าจัดทำพอร์ตนะครับอันที่หนึ่งคือให้ชัดเจนแล้วก็อาจจะน่าอ่านนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีคำอธิบายบ้างในในบางรายการนะครับแล้วนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยน้องๆอาจจะต้องเตรียมตัวในการสอบ นะครับสำหรับจะเป็น ที แก ที แพท หรือ A Level นะครับซึ่งเป็นการสอบเผื่อไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับถ้าสมมติพอร์ต โอลี่ ไม่ไม่ไม่ติดก็จะได้มีคะแนนมาสอบนะครับวันนี้ยังมีเวลาครับก็คงรวบรวมพอร์ตนะครับยื่นสมัครนะครับยื่นสอบนะครับเอ่อ ที แก ที แพท A Level แล้วก็เตรียมตัวอ่านหนังสือนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.พฤทธิ์ สกุลช่างสัจไทยค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักทะเบียนและประมวลผลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ได้นำข้อมูลดีๆมาฝากกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่